เบิ้งเบิ้ง เบิ้งโอ้เบิ้งตูดไหม โอ้เอา มีหยังกินวะเนาะนี่ มีหยังกินวะเนาะเบิ้ง หาแนวกินครับ เร็ว สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม มาดู ช้างน้อย ไม่ยอม เอาตามเลยครับตามเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินเล่นครับ อย่างนี้ วันนี้บรรยากาศเหมือนพายุจะเข้าเลยวันนี้ ไปแล้วไปแล้ว เดินไปมั่วเลยครับวันนี้
อย่า
เอา
อย่า
เดินมั่วเลยครับ
อย่า
โอ้โห
อย่า ไปเลย
วันนี้คนมันเยอะเลยครับดู
ทำกันเลย
คนแน่นเลยคนโอ้ FC มาเยอะจังเลยวันนี้ มาเที่ยวครับ โอ้ยมีเสียงตดด้วย โอ้โห เดินรอบบ้านแล้วรอบบ้านแล้ว
ไปเลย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  ไปเลยวิ่งไปเลย
ไปเสเนาะ มานี่ดู มาพี่ โอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูตูดดูตูดดูตูดโอ้โหวันนี้ก็มี
บ่ไป บ่ไป
FC มาเที่ยวครับมาเที่ยวมาเล่นบ้าน
บ่ไป
ลูกหลานครับลูกหลานมาเล่นบ้านครับ มาเยี่ยมคุณตากับคุณยายครับเอ้ยไปแล้วหาคุณตาแล้ว
ถ้าเป็นจ่อยเลยอ่ะจ่อยที่ขาหลังเนี่ย
ดู ช่วงนี้ เดินเล่นครับเฮ้ยเอาสงสัยกำลังตื่นอยู่คนคือหลายแท้
อย่าบ่เอา
คนเพนยังหลายแท้วะโอ้ ยังไม่คุ้นเคยครับไม่คุ้นกลิ่นครับ
ไม่เอาวิ่งไปไปไป
ตอนนี้
เฮ้ย
มิ่งคุ้นกลิ่นใครก็จะเดินไปเล่นด้วยครับผมเอ้ยดู ไปกัดคุณตาแล้วเอ้ย เอา
คนไหนอ้วนไปชนเลย
ไปเฟี้ยคุณตาเองเหรอเอี้ย
ใครอ้วนชนเลยใครอ้วนอ่ะ
ดูไป
อยากกินไข่
จะไปกัดขาคุณตาแล้วดู โอ้โหเด็กน้อยก็เยอะครับวันนี้เด็กเพียบ เด็กเต็มเลยว่ะ เด็กน้อยมีแต่คนอ้วนๆเลยครับ ดูครับ นี่อันนี้อ้วนๆกว่าเพื่อนนี่คือพี่ดิวนะครับผมนี่ หันหลังนี่ครับ อันนี้คือพี่ดิวเลยครับอ้วนอ้วนสุดครับ พี่ดิวหนักเท่าไหร่แล้วนี่
100
โอ้โห100โอ้ดูครับอ้วนครับ
เอาข้าวเหนียวให้มิ่งกินแน่
อ้วนมากเลยคนเนี้ย ไปแล้วอ๋อ ไปขึ้นไปเทิงเตียงเลยไปนั่งเหรียญน้ำเขาไป อะไรก็อยากเรียนนี่กันเนาะหมู่หลายไปมันนี่
ที่ไหนมีคนที่นั่นจะมีมิ่ง อ่ะกินข้าวลูกกิน
อ๋อมาเรียนกับคนเลยครับ
คนยังไง
กินข้าวเหนียวอีกเบิ้ง
ติดใจอีกแล้วหาเรื่องหาเรื่องติดใจอีกแล้ว
กินข้าวเหนียวอีกโอ้ยเขาเหี่ยปาก โอ้ยบักเขียวเสียดบักเขียวเลยตัว
เจ็ดเลยตัว
พูนบักเขียวเรียนเลย โอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อยากเรียนกับคุณตาครับเอ้าเอ้า เอ้า ดู
เป็นอันนี้
เบียร์คุณตาครับเขินเขินครับคนหลายเขิน
ลูกหลานมาหลาย
ดูครับเขินเขินเขิน
ไป แต่มายุ่งกับพ่อไปเลย
เขินครับเขิน
ไปแล้วนะ
ไม่ยอมไปเลย
เอาไปแล้ว จับดาบไปเลยนี่จับดาบกันมาไปเลยนี่
อ๋อ ทักทายพี่ดิวแล้ว พี่ดิวมาเรียนกันหลานเนี่ยนะ ไปแล้วเบิ้งคุณ
ไป ยิง ตีดอกเลยนี่
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว ตามไปตามไปครับเออนั่นดินั่นดิกล้องเขาไหมเออนั่นแหละเอาเขากินเนี่ย เออ เออ โอ้โตขี้ดิน เอาผ่าน้องไปเรียนอีก เดี๋ยวดื้อ
หมอ
ไปแล้วย่างไปแล้วย่างไปแล้วเบิ้งพูดนะ
หมอกวนพ่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เลี้ยวเลยไม่เลี้ยวเลย
อุ้ย
หนังย่างตามพ่อใหญ่เลย
เอา ตามเลยครับ
เดินตามคุณตาแล้วครับ
ไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วคุณตาคุณตาครับคุณตา
ดูตูด ออกมาครับ วงแตกอีกแล้ววงแตกอีกแล้วเบิ้งเบิ้ง เบิ้งโอ้เบิ้งตูดไหม โอ้เอา มีหยังกินวะเนาะนี่ มีหยังกินวะเนาะเบิ้ง หาแนวกินครับ ไปแล้ว
อะไรสิว่ากินปลาแดกบอง
เอ้า ไปเด็กวางบ่
โอ้ย
โอ้
เบิ่งกระปุกปลาแดกบองเนี่ยเป็นหยังนี่
โอ้กระปูใหญ่เลยตัวน่ะ ไปแล้วย่างตามไปแล้ว
จีมัน
โอ้ ดูตูดโอ้โหใหญ่มากเลย ตูดนี่ใหญ่มากเลยนี่เห็นแล้วตูดใหญ่มากเลย
ว่างตัง ว่างตังว่างตังว่างตัง
เอาเอาเอา เอา
จริง
ออกมาหากินเนาะมีหยังกินวะนี่
ใช้ว่างไม่ได้ว่างที่เลย
โอ้โหคนวันนี้คนมาเยอะครับ
วันนี้
โอ้อันนี้ดูอันนี้ไอมาจากไหนครับ
โอ้
โอ้ยเนาะโอ้ เอาแล้วเสร็จ
กูละวันนี้
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว สิไปใส่ สิไปใส่มานี่ก่อน
โอ้ยจีจี
วันนี้ก็คนเยอะหน่อยครับวันนี้มา เอาเล็งคนเดียวเลยเสีย
เอาไป เอาเบิ้ง
ดเอาว่าไปใส่อีกเอา
หาเจ้าได้หาเจ้าเดียวได้ไหม
เน่งมันไหลมึงได้เลยเน่ง
เอา
ขึ้นหัวกันไดขึ้นแหม
ตามไปแล้ว <laughs> นี่ระวังระวัง เอา
แต่มันหวยเลย
มันไอ้เล็ง
มันเรียกว่าอะไรมันหวยเลย
คนนั่งบักหลายเนาะเห็นผู้เดียวเนาะเล่งเนาะ
เล่นเดียวเลย
บอกแล้วดูครับหาเพื่อนครับ เอาอีหลีเลย เอาแล้ว
มา
เอาลูกหนิงเจ้าล่องเหรียญเบิ่งสิไหลบ่ บ่เหลือ
เร็ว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 
เอา
เร็วเลย
ดูครับคุณนั่งเต็มบ้านครับบ่เอาผู้เดียวเลยมันนะ โอ้โหเอาระวังเด้อ
เจ้าต้องมาหาดูเลยนี่
เอา
เจ้าต้องมาหานี่บ่อยนี่
เอา เอา
เร็ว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 มึง
โอ้ พี่เมียเรียกมาทางพี่เมีย เอา เอา โอ้โหเอา หาเป้าครับเล็งเป้าเล็งเป้าล็อกเป้าไปแล้ว เป้านี้ไปไหนไม่ได้เลยดูครับ เอาวนแล้ว ตอนนี้ล็อกเป้าอยู่ครับเสือไล่โดนใจเถอะเนาะเอามาหาหลาใส่นะวะ เสือไล่ไหมคือเท่เดี๋ยวเอาดูครับดูล็อกเป้าแน่นเลย
ที่นั่นว่าอะไรกัน
เฮ้ย เฮ้ยเอา
ฮะ ที่นั่นคนนี้
ดู โอ้โห วนเสาอยู่แล้วเอา ล็อกเป้าแล้ว ล็อกเป้าครับ เมื่อดูล็อกเป้า ไม่ประหยัดแล้ว
เจ้าตีมันแห้งดีมันเศร้าอะไรเจ้าเลย
มือ
ตีด่างมันดีเลย
ล็อกเป้าครับล็อกเป้า ตอนนี้ ต่างกินในกินไม่คุ้นเคยครับ เนื้อ เอาเสร็จ แต่ <laughs> ดูครับไม่ยอมไปไหนเลยครับดูโอ้โหล็อกโอ้โหดู เอาโอ้โหเอาแล้วครับ ล็อกเป้าแน่นเลย ไปไหนครับไปไหนสิหนีผมไปไหนหนีผมไปไหน ตามไปแล้ว เอาตามไปอีหลีเลย
เอาดีเลยว่ะ
หยุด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  ถอยถอย ถอยถอย โอ้โหล็อกเป้าแน่นครับ
นี่
ตามบอตามกำลังตามหาเป้าอยู่
มา
เออมันได้ยินเสียงพ่ออ้วนมันแหละ
ได้กินปะได้กินเป้าเลียนไปทางนี้ปะนะ
รู้ข้างหูหนูรู้
ล็อกเป้าครับ
บ่เอา
ล็อกเป้าครับไปแล้วไปแล้วโอ้โหดูเอา เจ้าอ่ะเจ้าสีนี้ไปใส่ เอาเก้าอี้ออกเนี่ย
แม่
ฮะ
ก็ยังว่ากระเป๋าแม่วิ
จะไม่ต้องผีมันนี้จะผีมันมา
ล็อกเป้าแน่นเลย
เอาเลยพอ
มิ่งมิ่ง มิ่งมาเร็ว
กระเป๋าเจ๊เจี๊ยบด้วยนะ
โอ้โหล็อกเป้า
อะไรสีทับแป้ง โอ้แตกแป้งเนี่ย
ยังหลับไม่ยา กินเตียบตา
เสียมาพอแตก
ดี
ล็อกเป้าไหมโอ้โหไม่ยอมไปไหนเลย
เย้
ดู
แต่ก็เรียกไปกัน
ล็อกเป้าเนาะล็อกเป้าแน่น ถอยถอยมามา มา
มิ่งเนี่ย
มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่มิ่งมิ่งถอยถอย อย่าบนอุ่นอัวคนเบิ่ง
คุณแม่คุณแม่
เป้านิ่งครับนู่นเป้าอยู่นู่นครับ
เกือบเขาแล้วนี่เกือบเขา
กำลังมองหาเป้าอยู่ เห็นแล้ววะเห็นเป้าแล้วเนี่ยหาเป้าไม่อยู่ ดูครับ เด็กถึงต้องหลบครับเอา
มิ่ง มิ่ง
เป้าเห็นเป้าแล้วเห็นเป้าแล้วเอาเอา
เป้าแล้ว
เอาพุ่นเรียนไปทางพุ่นเบิ่งเรียนตามบ่
เราคอยเราพวกคอย
เอาอีหลิเบิ่งมา
ขึ้นรถไหน
พุ่นเรียนอ้อมต้นไม้ไหมจักสองรอบไหม ไปป้ามิงเรียนอ้อมต้นไม้เบิ่งแข็งแรงบ่มิงอ่ะ เอาระหว่างคุณกับช้างใครจะแข็งแรงกว่ากัน
เอาไปหน่อยบ่
ไปหน่อยไผ
เอ็ม
ก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
มีหลายประเด็นเอา
ลากันแล้วครับ